เราจะมาพูดถึง วันชาติกึ่งกึ่งวันชาติเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องความภาคภูมิใจของประเทศของตน ในสหรัฐอเมริกามีประชาชนเขาภาคภูมิใจกับการมีวันชาติของเขาอย่างที่ผมกราบเรียนท่าน ปรากฏว่า ตอนนี้ รัฐบาลจีนพยายามจะให้คนฮ่องกง เกิดความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาวฮ่องกงครับ แต่ ปรากฏว่า มันมีปัญหาคนฮ่องกงเขาไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ เพราะว่าถูกปราบอย่างหนักเมื่อมีความเห็นต่างจากรัฐบาลจีน แล้วที่ผมต้องพูดกับท่านวันนี้เดี๋ยวจะหาว่า ผมเอาแต่อเมริกา ความภาคภูมิใจของจีนเขาก็มี เขาก็ภาคภูมิใจสิครับ ว่าเขาได้รับคืนแผ่นดินฮ่องกงที่อังกฤษเช่าไป 99 ปีเป็นเมืองเสมือนหนึ่งเป็นเมืองขึ้น แต่วันนี้ จีนก็เข้าไปเช่า ที่ดินในศรีลังกาในอีกหลายประเทศนะครับ 99 ปีเหมือนกันนะเหมือนอังกฤษเลย จะไม่ไปว่ากันเอ้า จีนก็มีความภาคภูมิใจในโอกาสครบ 25 ปีที่ฮ่องกงกลับคืนสู่อ้อมอกแม่แล้ว แต่ผมใช้รูปนี้เป็นธงฮ่องกง คุณสีแกกำลังเป่าดอก เรียกอะไรดอกเหมยหรือดอกซากุระเนี่ย ปลิวเลย นี่เป็นรูปตลกตลกให้เห็นว่า บ้านเมืองมันไม่เหมือนกัน ภาพที่ผมให้ท่านดูนี้เป็นภาพการเฉลิมฉลองการ ครบรอบ 25 ปี ที่ฮ่องกงกลับคืนสู่อ้อมอกแผ่นดินจีน แค่นี้มีความสำคัญอะไรอ่ะ ไอ้ที่สำคัญคือ จีนประกาศว่าตั้งแต่ฮ่องกงกลับมาอยู่กับ แผ่นดินจีนแล้วฮ่องกงเป็นประชาธิปไตยยิ่งกว่าอยู่กับอังกฤษอีก อันนี้งงครับ เป็นเรื่องที่ผมจะต้องคุยกับท่านว่ามันงงยังไง นะครับ งงก็คือ ถ้าท่านดูข่าวนะครับผมให้ท่านดูข่าว เดี๋ยวผมให้ท่านดูครับ ข่าวต่างประเทศนะครับที่ผมนำมาให้ท่านดู อันแรกเลย คือ CNN นี่ครับ CNN แล้วเดี๋ยวผมจะ อ่านหัวข่าวพออ่านหัวข่าวไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเห็นรู้สึกเองว่าทำไมต้องพูดถึงวันนี้เนาะ CNN บอกว่าสีจิ้นผิง ถล่มฝ่ายต่อต้านในฮ่องกงท่านคงทราบนะครับ ก่อนหน้านี้มีการต่อต้านประชาชนฮ่องกงต่อต้านจีนเพราะบอกว่าจีนผิดสัญญา ที่ไม่ให้ ฮ่องกงเป็นอิสระ50ปีตามข้อตกลงที่สมัยเติ้งเสี่ยวผิง ดังนั้น ใครที่ต่อต้านจีนเพราะจีนเริ่มเขมือบเข้าไปทุกทีทุกที สิทธิการเลือกตั้งก็เริ่มไม่มี นะครับแล้วจะมีการออกกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งเป็นไฮไลท์คนฮ่องกงรับไม่ได้เพราะใครก็รู้ว่า ถ้าส่ง ใครกระด้างกระเดืองให้ฮ่องกงถูกจับส่งไปเมืองจีนเรียบร้อยเลย นะครับ เพราะผมเคยพูดเรื่องกระบวนการยุติธงของจีนมาแล้วนะครับเขาก็ต่อต้านกัน ผมเลยเล่า background นิดหน่อยถ้าใครไม่ได้ตามข่าวต่างประเทศนะครับ CNN บอกสีจิ้นผิงถล่มฝ่ายต่อต้านของฮ่องกง โดยบอกว่าการส่งมอบเกาะฮ่องกงต่อจีนคือการเริ่มต้นของประชาธิปไตยที่แท้จริงแหมฟังซะเพราะ ต่อไปอินไซเดอร์บอกว่าสีจิ้นผิงกล่าวสุนทรพจน์ว่าฮ่องกงได้รับประสบการณ์ประชาธิปไตยที่แท้จริง ก็เมื่อตอนที่ถูกส่งมอบกลับมาให้จีน แต่ถูกทำให้แตกแยกอย่างรุนแรงโดยพวกที่ต่อต้านและแบ่งแยกแน่โจมตีเลย VOA อเมริกาเอาด้วยครับ ประชาธิปไตยที่แท้จริงยังไม่เริ่มต้นเลยชาวฮ่องกงได้โต้ตอบสีจิ้นผิง เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ อียิปต์ จริงๆเป็นพันธมิตรกับจีนนะ ผมเลยอยากจะเอา สำนักข่าวอียิปต์มาให้ท่านดูหน่อยบังเอิญไปเห็นข่าวอียิปต์ขึ้นมา อียิปต์อินดิเพนเดนต์ <laughs> บอกว่าสีจิ้นผิงกล่าวตำหนิฝ่ายต่อต้านอย่างรุนแรงโดยบอกว่าประชาธิปไตยของฮ่องกงเพิ่งจะเริ่มต้น ที่ฮ่องกงกลับมาคืนสู่ประเทศจีน นิวยอร์กไทม์อันนี้เป็นแฟนประจำนะผมก็อ้างอิงด้วยเพราะเป็นสำนักข่าวใหญ่อยู่ในอเมริกา สีไปเยือนฮ่องกงที่ถูกปรับเปลี่ยนจากการใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรงของจีน BBC มีสองรูปนะ BBC เอารูปนี้เลยดีกว่า เอารูปที่มีรูปสีจิ้นผิงยืนคู่กับผู้ว่าการฮ่องกงคนใหม่ คนคนนี้ก็เรียกว่า แหม่เรียกว่าเป็นสนช.นะครับสนช.ของจีนเขา นิวยอร์กไทม์บอกว่าสีไปฮ่องกง BBC บอกสีจิ้นผิงปกป้องระบบการปกครองของจีน ในวาระ ครบรอบฮ่องกงกลับคืนสู่จีน BBC นี่เขาเป็นของอังกฤษคงพาดหัวเกรงใจหน่อยมั้ง มาดู Channel New Asia ดีกว่าครับ Channel New Asia Channel New Asia บอกว่าอดีตผู้บัญชาการหน่วยรักษาความปลอดภัย ผู้ว่าฮ่องกงนะครับท่านดูนะ ผู้ว่าฮ่องกงคนนี้ เป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยครับ ก็คล้ายๆกอรมน ผู้ว่าการสันติบาล ผมถึงเรียกสนช.ไง เป็นอดีตผู้บัญชาการหน่วยรักษาความปลอดภัยฮ่องกงชื่อนายจอห์นลี ได้เข้ารับตำแหน่งผู้นำคนใหม่ของฮ่องกงด้วยการเลือกตั้งแบบ เลือกสรรไม่ใช่เลือกตั้งทั่วไปครับ นี่แหละเป็นเหตุผล ดังนั้นภาพที่ผมให้ท่านดู นะครับ ในเหตุการณ์ฮ่องกงท่านจะเห็นการต่อต้าน นะครับภาพล่มเหลือง เรื่องราวต่างๆซึ่งเรารู้ มาก่อนแล้วว่า ฮ่องกง มีการต่อต้านจีนเพราะจีนผิดสัญญาแต่เรื่องนี้ถ้าเราจะพูดกันอย่างเป็นกลางๆนะครับ จีนก็ต้องการจะปกครองฮ่องกงให้ได้ แล้วจีนมีปัญหาก็คือเรื่องวิธีคิดของระบบการเมืองจีนไม่ยอมรับระบบ หลายพรรคครับ คนฮ่องกงก็รู้ แต่ว่าด้วยคำพูดของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย ก็ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเอาเขาคงให้อยู่50 ปี นะถ้า50 ปีได้ก็เอาละเรา ในความหมายของคนฮ่องกงนะครับ ก็คิดว่ายอมรับได้ แต่ปรากฏว่า เขาเริ่มเห็นสัญญาณ ว่าไม่ได้แน่ไม่ได้แน่ นะครับและมีกลุ่มเยาวชนคล้ายๆกลุ่มคณะราษฎรเนี่ย ก็ลุกขึ้นมาต่อต้านพวกโจชัวหว่องอะไรเนี่ยนะคงจำได้นะครับ ก็ถูกปราบปรามอย่างหนักโดยเฉพาะ เรื่องของการ ที่จะออกกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนอันหนึ่ง สองออกกฎหมายเรื่องความมั่นคงของฮ่องกง สองฉบับนี้ก็คือมาตรา 44 เมืองไทยนั่นแหละ คนก็เลยต่อต้านสิครับ ผมถึงบอกว่าถ้าจะถือว่าฮ่องกงมีวันชาติ คือวันที่กลับคืนสู่อ้อมอกแม่ของประเทศจีนใหญ่เนี่ย มันก็พูดได้ไม่สนิทเพราะประชาชนส่วนหนึ่งไม่มีความสุข ดังนั้นเราจะเห็นนะครับ ว่าความเป็นวันชาตินั้นเนี่ยมันต้องเป็นวันที่สถาปนาประเทศชาติสังคมให้มันเจริญรุ่งเรืองประชาชนอยู่อย่างมีความสุขมีเสรีภาพนี่สำคัญ ถ้าจะมองแบบจีนบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวเสรีภาพไม่ต้องเอาว่าเราเป็นคนจีน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็บังคับสิครับ แล้วการบังคับก็หนักไปหนักไปที่ตรงไหนครับ จีนประกาศเลยครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้บอกว่า ฮ่องกงเป็นประชาธิปไตยยิ่งกว่าในอดีตอีก แล้วทำไมมัน ถึงพูดกันได้ง่ายๆอย่างนี้ล่ะครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้าความว่าประชาธิปไตยก็ต้องมาพูดถึงเรื่องคำจำกัดความซึ่งยาวละ ผมเอาง่ายๆครับ ถ้าคุณบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนี่คุณต้องเคารพอะไรบ้าง ต้องเคารพความเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชน ยิ่งเป็นประชาชนก็ต้องเคารพด้วยต้องมองเห็นหัวประชาชน เอาอันนี้เป็นบรรทัดฐานที่หนึ่งก่อน ดังนั้นการเห็นหัวประชาชนนั่นหมายถึงว่าคุณต้องจัดระบบงบประมาณอย่างเป็นธรรม ให้สิทธิประชาชนในการโต้แย้งได้ ปรากฏว่าพรรคคอมมิวนิสต์จัดการหมด ไม่มีพรรคฝ่ายค้าน ในประเทศไทย ประยุทธ์แม้จะมีพรรคฝ่ายค้านแต่พูดไม่ได้112จัดงบประมาณให้วัง มากที่สุด เต็มที่ทั้งงบประมาณโดยตรงและงบประมาณที่แฝงอยู่ตามกระทรวงต่างๆรวมทั้งงบลับ ชาวบ้านก็เดือดร้อน พูดไม่ได้เจอ112อย่างนี้จะให้ภาคภูมิใจกับความเป็นชาติเหรอ ตกลงวันชาติก็คือวันเกิดกษัตริย์ก็ถูกแล้วมั้งอย่างเงี้ย ดังนั้นคนฮ่องกงก็รับไม่ได้ เพราะอันแรกมันไม่ผ่านแล้วนี่ไม่ได้มองเห็นหัวประชาชน แล้วไม่ได้เคารพสิทธิของประชาชนสิทธิมนุษยชนไม่ต้องพูด ดูจากอะไรครับ ดูจากรูปธรรม การปราบประชาชนที่เทียนอันเหมิน ตายไม่รู้เท่าไหร่ปิดข่าวเฉยเลยครับ แล้วไม่ให้ใครรำลึกถึงด้วยวันเทียนอันเหมินนั่นนะ ในฮ่องกงก็ถูกปราบอย่างหนัก เข่นฆ่าประชาชน ใน ที่ เทียนอันเหมินตายไปไม่รู้เท่าไหร่คล้ายๆเหตุการณ์14 ตุลาของเราของในเมืองไทยเหตุการณ์6 ตุลาในประเทศไทยเห็นไหมครับ แล้วอย่างนี้จะมาบอกว่า เราจะภาคภูมิใจ ต้องภาคภูมิใจกับวันกลับคืนสู่ อ้อมอกแม่ ที่ฮ่องกงจะต้องกลับมา แล้วนี่คือความภาคภูมิใจเหรอ ผมบอกนี่คือประชาธิปไตยเหรอวันนี้คุณประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องประชาธิปไตย แต่ปรากฏพม่าบินวกเข้ามา ในแผ่นดินไทย แล้วก็เกิดยิงพลาดถูกคนไทยตายอย่างเงี้ย คุณประยุทธ์บอกว่าเขาแค่ตีโค้งกว้างไปหน่อย เอ๊ะอย่างนี้ต้องภาคภูมิใจกับคุณเหรอ คุณเข้ามาก็ปล้นอำนาจเขามา เห็นไหมครับ พอคุณมีอำนาจอ้างเป็นประชาธิปไตยแต่เป็นพวกเดียวกับคุณนี่เผด็จการมินออนไลน์ แล้วท่านจะเห็นนะครับ มินออนไลน์เผด็จการพม่า ทำการรัฐประหารไม่ชอบธรรมอย่างไง จีนก็รับรองครับ ดังนั้น จีนไม่ได้สนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ได้สนใจความเป็นมนุษย์ของผู้คนไม่ได้สนใจแคร์ชีวิตของประชาชนถ้า มองเป็นฝ่ายตรงข้ามก็จะถูกจับ ก็จะถูกปราบปราม ตั้งค่ายกักกันชาวอุยกูร์ เป็นค่ายกักกันเลยครับเพราะความคิดต่างกัน ก็จับใครเห็นต่างจับเข้ามาคล้ายๆ112เรานั่นแหละ เผด็จการในพม่าโหดร้ายอย่างไงล้าหลังอย่างไง เผด็จการในอัฟกานิสถานล้าหลังอย่างไงจีนก็รับรองครับ แล้วอย่างนี้ คำจำกัดความของประชาธิปไตยมันจะมีค่าอะไร คำว่าประชาธิปไตยคือ อำนาจเป็นของประชาชนก็ประชาชน ไม่มีอำนาจถูกกดขี่ชีวิตประชาชนถูกสังหารได้จับเข้าคุกได้ โดยไม่ต้องมีสิทธิโต้แย้งจากอำนาจรัฐกระทำอย่างนี้เหมือนกับที่วันนี้ประเทศไทย แล้วบอกเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าถ้าถูกจับเรื่องข้อหา112ก็ ถูกจองจำไม่ให้ประกันตัวประท้วงจนกินยาฆ่าตัวตายอะไรกูก็ไม่ให้ประกันอย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แหละประชาธิปไตยดังนั้นความหมายของคำว่าประชาธิปไตยจึงถูกโต้แย้งครับ จึงเกิดการโต้แย้งขึ้น ซึ่งเราจะต้อง ผมเลยจำเป็นต้องเอาประเด็นนี้มาคุยกับท่านเพื่อจะได้เข้าใจเรื่องตาสว่าง ว่าเผด็จการมันก็ชอบอ้างประชาธิปไตยอย่างนี้นี่ผมไม่ได้ตำหนิ จีน ผมเอาเรื่องราว วันชาติน่าจะเป็นวันชาติ ของฮ่องกงในสายตาจีนนะครับ แต่ว่าประชาชนฮ่องกงส่วนหนึ่งไม่ได้มีความสุข ดังนั้นภาพการประท้วงก็ดีเหตุการณ์ต่างๆที่เราเห็นก็ดีเนี่ย นั่นแหละมันบอกความเป็นจริงว่า เผด็จการมันชอบพูดโกหกเพราะคนอื่นโต้ไม่ได้ สีจิ้นผิงประกาศว่าฮ่องกงเป็นประชาธิปไตยยิ่งกว่าอยู่กับอังกฤษโอ้ my god <laughs> มันเฟกชัดๆมันทำให้ผมนึกถึงเมืองไทยว่าอ๋อเหมือนกันเลยหยิบประเด็นนี้มาคุยกับท่าน